อันนี้คือ คือกล้วยนวลนะคะ ส่งมาจากคุณพี่ธรรมิกานะคะ นี่ ลูก ลูกเท่านี้เนาะ จะบอกว่าขอบคุณพี่มากๆเลย แบบห่อมาอย่างดีใส่ใบเตยสดมาแกะถุงมาหอมมากนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกล้วยนวลกันดีกว่า ว่ากล้วยนวลจะรสชาติเป็นอย่างไรนะคะ รีวิวกินกล้วยนวลนะ อืม ไม่เหมือนกล้วย มันหอม หอมมาก อืม มันหอมอ่ะ จะบอกเลยนะว่า เม็ดเยอะมาก อืม ไม่มีความรู้สึกว่าเหมือนกินกล้วยเลย เหมือนกินอะไรก็ไม่รู้ แต่ แต่แบบว่ามันหอมอ่ะ กินแบบ ไม่ได้ใกล้เคียงกับกล้วยเลยอ่ะ อือหือ ไม่ อย่าหวังว่าจะกินกล้วยนวลแล้วจะอิ่ม เออ กินนี่คือแบบว่า เป็นการเสพอย่างหนึ่ง เสพความหอมเลยแหละ รูปไม่ได้ แต่รสได้กลิ่นได้ อื้อหือ เออ เม็ดใหญ่มาก อืม อื้อหือ ประทับใจในความหอม ไม่เหมือนกินกล้วย กลิ่นหอมแบบ หอมดอกไม้อ่ะ หืม เหมือนกินดอกไม้มากกว่า อืม จะปลูกกล้วยนวลให้สำเร็จ แต่จะปลูกได้ไหมอ่ะ คือแบบ ดินที่สวนก็แบบเฮงซวยมากเลย <laughs> แต่เดี๋ยวจะเพาะที่ระเบียงก่อนนะ จะปลูกที่ระเบียงห้องนี่ก่อนนะ เอาดินดีๆปลูกนี่แหละ นึกออกแล้ว แอบไปปลูกตรงริมน้ำคอนโดนี่แหละ อืม แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ รีวิวกินกล้วยนวล นี่นะ หนึ่งลูกนะคะ จะได้อยู่สิบหกเม็ดนะคะ